ยกที่สามครับ ระหว่างเจเน็ต ท็อด นักชกอเมริกานะครับแชมป์คิกบ็อกซิ่ง กับ เพชรจีจ้าออกเป็นคุณลูกเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มชุดขาวครับแชมป์เฉพาะกาลนะครับให้เหลือแชมป์เดียวครับ เพชรจีจ้าเดินเข้าไปครับเดินใส่ครับนี่ยกที่สาม ดวลกันเลยครับเพชรจีจ้าท้าดวลครับ มาเจเน็ต ท็อดนี่ก็สู้ครับโต้ตลอดแล้วเพชรจีจ้าเข้าแม่ คู่นี้มาเปิดฉากมาก็ยกนี้เร้าใจครับเพชรจีจ้าชวนแลกนะครับ นี่ก็ทาง เจเน็ต ท็อดนี่ก็สามสิบแปด สามสิบเก้าเพชรจีจ้ายี่สิบสอง ยี่สิบสามห่างกันสิบหกปีครับคู่นี้ เพชรจีจ้าก็มั่นใจมากนะครับอยากจะได้แชมป์ตัวจริง เพื่อจะไปแชมป์ชิงแชมป์มวยไทยอีกอันนี้เป็นการชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งเจเน็ต ท็อดแม่พยายามจะล็อกคอจะตีนะครับ กรรมการเตือน นะ เข่าครับ เพชรจีจ้าเตะซ้ายเตะขวา เจเน็ต ท็อดนี่จะแก่แต่กระดูกอ้าวครับโดน ต่อยหมัดครับเฉียวเฉียวคางไปกรรมการ ไม่นับนะครับ เพชรจีจ้าเข้ามาอ๋อเจเน็ต ท็อดก็สวนหมัด เพชรจีจ้าเตะสูงยังไม่ถึงคอ เพชรจีจ้าเข้าไปมาเจเน็ต ท็อด ท็อดนี่รู้สึกรู้สึกว่าเป็น มวยเข่าใช้ได้นะครับเห็นจังหวะจะล็อก จ้องจะล็อกตีหลายทีแล้ว นี่เป็นยกที่สามครับศึก ONE Fight Night คู่เอก ONE Fight Night ครั้งที่ยี่สิบอ่ะเพชรจีจ้าเข้าไปสาวหมัด ยกนี้เป็นยกที่สามเพชรจีจ้าขึ้นเข่า อ่านี่ก็เข่าเหมือนกันครับ ยกสามนี่ก็ต้นยกนี่ก็เดือดมาพอเอาเพชรจีจ้าเตะเวิร์ดไป เจเน็ต ท็อดก็เจเน็ต ท็อดที่แก่แต่ว่าแข็งแกร่งนะครับแม่ แบบถ้าไม่มีไขมันเลยนะครับ แต่เพชรจีจ้านี่ก็ เด็กกว่าก็เดิน พยายามชวนแลก อ่า เพชรจีจ้าเตะซ้าย เจเน็ต ท็อดเข้าบ้างครับอ๋อเพชรจีจ้าต่อยขวา เตะ จีจ้าขยับเข้าไปเล็กสิบวิครับยกที่สาม แม่ยกนี้ก็ใช้ได้เลยครับต่อยอ้อเจจ้าสาวหมัดหนึ่งสองเจเน็ต ท็อดทีบเจเน็ตจ้าต่อย เข้า หมดยกที่สามครับ